สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผมช่วงนี้ก็หน้าร้อนแล้วนะครับทำผักก็จะยากขึ้น ซึ่งแต่ละฤดูเนี่ยโรคแมลงหรือปัญหามันก็ต่างกันเนาะวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูผักสลัดขอบใบไหม้ในช่วงฤดูร้อน มีไม่กี่สาเหตุหรอกครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเจอเพราะสาเหตุใดก็ลองดูคลิปผมแล้วไปปรับใช้นะครับ ผมทำผักไอโดนแต่ปี 2017 นะครับ ก็หลายปีนะฮะผมส่งร้านอาหารญี่ปุ่นส่งโรงแรม วันนี้จะพามาดูครับ ผักสลัดขอบใบไหม้มันเป็นจากอะไร แล้วไปปรับใช้ยังไง มาดูครับ ขออนุญาตสลับกล้องครับผม แต่ปลูกยังไม่เคยเปิดดูรากนะเดี๋ยวขอเปิดดูหน่อยน่าสวยสวยสวย ไม่อายใคร คอสรากสวยอยู่แล้ว นี่เป็นแพเลยทีเดียว ของผมนี่เติมปุ๋ยครั้งเดียวนะครับ ใช้น้ำธรรมชาติในการปลูกไม่วัดค่าน้ำทีนี้มาดูครับ ผักสลัดขอบใบไหม้มันไหม้เพราะไม่กี่สาเหตุหรอกครับ ผมพามาดูก่อน อย่างแรกคือมันไหม้ตรงปลาย ตรงนี้เพื่อนๆไปสังเกตกับตัว Green Cos นะครับ เดี๋ยวนะดู Green Cos อันนี้คือ Green Cos เนาะถ้าเขาไหม้เนี่ยเขาไหม้บริเวณนี้ ตรงกลางไม่ไหม้ไหม้ตรงนี้ไหม้ขอบซะส่วนใหญ่จะเป็นใบใหญ่จะไม่เน้นตรงใบใหม่ ๆ จะเป็นใบเก่าๆที่ขอบใบไหม้เนี่ย อันนี้ปุ๋ยแรงครับ หน้าร้อนลดปริมาณการใช้ปุ๋ยครับ ดูของผมเป็นเกณฑ์ก็ได้ก็ไปปรับใช้เอาของแต่ละคนเนาะของผม4ซีซีต่อน้ำ1ลิตรครับ ปกติกล่องปลาแซลมอนเนี่ยผมตีไปเลย 40 ลิตร ก็4 4 16 ก็กล่องละอย่างละ 160ซีซีเติมครั้งเดียวครับผมไม่ได้เติมเพิ่ม จากนั้นก็ลดอย่างช่วงที่ผ่านมาผมจะเติมเกินตลอดครับ เติม 175 เลยจาก 160 เป็น 175 ผมก็จะต้องมาลดช่วงฤดูร้อน ที่มันปกติ 160 ก็ลดลงไปเหลือประมาณ 150 ครับ แค่นั้น อยู่ๆตายไม่ต้องตกใจครับ ถุงดำมันรั่วเห็นไหมฮะถุงดำรั่วแค่นั้นนะฮะแต่ถ้าไม่รั่วไม่เป็นไรก็ปกติแบบนี้ แค่นี้ฮะอันนี้คือขอบใบไหม้ในกรณีแรกนะครับ ที่ไหม้เฉพาะส่วนตัวใหญ่ซะส่วนใหญ่ อันนี้เป็นเพราะปุ๋ยแรงลดปุ๋ยจบครับ แต่ถ้าเพื่อนบอกว่าอุ้ยพี่ไม่ทันแล้วผมเติมไปแล้ว ถ้าแนวผมนะไม่วัดค่าน้ำอะไรแบบเนี้ยผมง่ายมาก ผมเปิดฝาออก ผมถือครุมา ผมเอาขันตักน้ำปุ๋ยออก2ขัน ก็เติมน้ำเปล่าไปคืน2ขันแค่นั้นครับ ปุ๋ยก็เจือจางไปเอง ก็คือผมไม่วัดค่าน้ำนะครับผมก็ทำแบบนั้นปุ๋ยมันลดไปเอง ก็บรรเทาได้ช่วยได้ ส่วนอีกอย่างหนึ่งคือขอบใบไหม้มันไหม้เน้นตรงกลาง เน้นตัวนี้ด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นตรงกลางมากกว่าด้านนอก ไม่ว่าจะเป็นตัวกรีนโอ๊กเป็นอะไรก็ช่าง ตัวนี้ผมสันนิษฐานได้จาก3สาเหตุครับ ที่ผมเคยเจอนะ อย่างแรกช่วงที่ผ่านมาฝนตก พอฝนตกเสร็จ น้ำฝนมันจะค้างอยู่ตามยอดผัก จากนั้นเจอแดดเปรี้ยงแบบนี้เลย วันนี้เขายังไม่เป็นไรครับ อีก 2-3 วันก็จะเจอปัญหาขอบใบไหม้แก้ได้ครับ เดี๋ยวผมบอกท้ายคลิป ก็จะไหม้ในส่วนตรงกลาง หรือเพื่อนหลายๆคนสเปรย์น้ำเลย พอสเปรย์น้ำเสร็จละอองมันมาเกาะ เจอแดดแรงๆ บางทีสปริงเกอร์ก็มี เจอแดดแรงๆขอบใบไหม้เหมือนกันครับ มันไหม้เพราะว่าโดนน้ำและโดนแดด อีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆบอกไม่พี่ผมไม่ใช่สองสาเหตุนี้เลย น้ำค้างตอนเช้าบางพื้นที่พื้นที่แต่ละคนมันต่างกันเนาะคือตอนเช้าน้ำค้างมันอาจจะเยอะแล้วมาเกาะ พอเจอแดดแรงก็เกิดอาการนี้ได้ครับ แค่นี้ฮะหลักๆของปัญหาผักใบไหม้ฤดูร้อน ปุ๋ยแรง เจอน้ำแล้วเจอแดด แค่นั้นครับสองอย่างที่ผมเจอ ทุกอย่างก็ปรับใช้ได้แต่แล้วทีเนี้ย มันไหม้แล้วพี่จะขายได้ไงหนูไม่กล้าขายเลย ไอ้ครั้นจะไม่ขายก็เสียดายมันคือเงินเนาะ วิธีการหลายคนบอกอย่าไปยากอะไรก็ใช้กรรไกรตัดสิผมบอกเลยครับ <laughs> ไม่เนียน วิธีที่เนียนที่สุดคือเพื่อนๆเก็บผักของเพื่อนไปเลย ไปแช่น้ำให้นานๆเลย ผมไม่แน่ใจหรอกครับว่า5นาทีหรือ7นาทีเพราะผมไม่เคยทำมานานแล้วเพราะปัญหาเขาขอบใบไหม้ผมมันไม่เจอมา4-5 ปีแล้วเนาะ แช่น้ำนานๆเลยครับ จากนั้นเพื่อนๆเอามือลูบ บริเวณที่เขา เป็นขอบใบไหม้เขาจะหลุดออกไปเลยสวยครับ เนียน เนียนกว่าเอากรรไกรแต่งกรรไกรแต่งใครก็รู้ครับ ให้เด็กอนุบาลดูยังรู้เลยโอ้ยแต่งแน่นอนเลยมาเหลี่ยมแบบนี้ ก็ลูบเอาก็หายแค่นั้นนะครับ ไม่ยากทำผักสลัดเราก็ต้องมีเทคนิค ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพาเพื่อนๆมาดูขอบปัญหาผักสลัดขอบใบไหม้ที่เราจะเจอในช่วงฤดูร้อน แค่นั้นครับ ปุ๋ยเยอะโดนน้ำและโดนแดดแค่นี้ฮะง่ายๆสั้นๆสำหรับเพื่อนอะไรทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับอยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้ในส่วนตรงนี้ เพราะผมก็มันอาชีพผมเนาะผมก็ปลูกขายทั้งปีนี่แหละ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ